คลานทำไมอะลูก
เฮ้ยสนุกดีนะ
ค่ะแว่นจิ้มตา สวัสดีค่ะซาโแล้ว
สวัสดีค่ะชาวโซเชียล
เราอยู่ที่ไหนคะน้องเบน
ที่นี่ The Sky Gallery pattaya ค่ะ
เป็นร้านอาหารที่ทุกคนต้องมา
จุดเช็คอินของพัทยา
จุดเช็คอินที่สำคัญมากๆ แล้วที่ไม่ใช่สำคัญสวยมากๆพระอาทิตย์ตกดินวันนี้โอ้โหเดี๋ยวจะปล่อยภาพพรีเวดดิ้งให้ดู
เนื่องจากลุงเล่มาสายก็เลยไม่มีวิดีโอ
ใช่
แต่แม่แม่ถ่ายภาพนิ่งไว้ให้ลุง
ถ่ายภาพนิ่งภาพนิ่งภาพสุด sweet so sweet
น้องไปไหนแล้วก็ไม่รู้
น้องนี่ฝันตอนนี้คือ
ตั้งแต่มาถึงตอนนี้คือวิ่งตลอดเวลา
Run.
ไม่เป็นไร
จะถ่ายรูปไหมคะ
ถ่ายรูปกับพี่เขาไหมครับ อ่ะถ่ายรูปหน่อยถ่ายรูปหน่อยถ่ายรูปกับสาวหน่อย
Run.
ไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วไม่ไหวแล้วเดี๋ยวก่อน
พี่นางเหนื่อยไหม
คุยกันก่อน
พี่นาง
เดี๋ยวไปกินน้ำก่อนไปกินน้ำทีนึงกินน้ำทีนึง ไปกินน้ำทีนึงก่อนโอเคกินน้ำก่อนแล้วค่อยมาลงโอเค โอเคยกมือชูสองนิ้วให้น้าสายให้น้าสายก่อนเร็ว I love you ให้น้าสายดูก่อน
I love you ทำยังไง
I love you ก่อน
โอ้โห
พ่อไปไหน
เดี๋ยวกำลังจะ ไปว่ายน้ำไม่ใช่หรอกไม่ได้ว่ายหรอกไปเล่นน้ำกับลูก
พ่อพ่อพารีวิวห้องแบบเร็วๆได้ไหม
ครับวันนี้เราก็ไปอยู่ที่ ana anan นะครับผมก็โชคดีฮะได้พูลวิลล่า ก็เนี่ยฮะก็เป็นห้องแบบงานแบบโชว์แบบว่าสไตล์แบบ ไม้ๆหน่อยเป็นแบบ เป็น modern contem อะไรอย่างเงี้ยนะเข้ามาปุ๊บก็จะเจอแบบว่าที่วางของก่อน
อืม
ฮะเข้ามาปุ๊บก็จะเจอนะฮะทางขวาก็มีอ่างล้างหน้าพวกนี้จะเป็นแบบตู้เสื้อผ้า อะไรแบบนี้นะฮะมีซงมีเซฟอะไรให้ แล้วก็มีอ่างอ่าง bathtub อยู่ตรงนี้นะ
เอาตรงนี้เลยเหรอพ่อ
ตรงนี้เลยแต่ว่าจริงๆแล้วจะมีห้อง shower อยู่นี่
ขออภัยท่านผู้ชมครับเพราะมันใช้มาแล้วหนึ่งวันมันก็จะมีความเละๆนิดนึง
เข้ามาก็จะมีนะฮะมี toilet นะฮะมี shower อยู่ตรงนี้
อืม
หันไปด้านหลังหลังจาก bathtub อีกที ก็จะมีเตียง ข้างนอกนี่ก็คือ pool villa นะ ออกไปก็จะเห็นวิวเห็นทะเลมีสนามมีอะไร
แล้วก็มี
กำลังลองแว่นอยู่
ไหน
อันนี้ดีหรือ
คือมาหลบมุมอยู่คนเดียวเพื่อจะมาเช็คว่าแว่นไหนดี
อันนี้อันนี้อันนี้
อันนี้
เออเออเออนี้ดีกว่านี้ดีกว่าอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวดูวิวเนี่ยพ่อพารีวิวห้องอยู่
คือจริงถ้าดูจากสภาพที่ใช้งานแล้วเนี่ยก็แปลว่าห้องเนี่ย multifunction จริงๆนะมีหลายอย่างทุกอย่างรวมกันอยู่ใน ห้องเดียวถือว่าเป็นการพักผ่อนที่ สบายมากบางทีก็ไม่อยากออกจากห้องเหมือนกันแต่ว่าลูกอยู่ที่สระแล้วต้องไปแล้ว
หวัดดีครับ หวัดหวัดจุ๊บ
ตอนนี้เขามีความสุขมากคือแค่น้ำพุอันเดียวเขาก็สามารถที่จะว่า enjoy ได้ นะ แล้วก็ตอนนี้ยังนึกไม่ออกว่าถ้าจะพาเขาออกจากน้ำไปเนี่ยจะกรี๊ดหรือเปล่า
เมื่อคืนเมื่อวานเมื่อวาน
เมื่อคืนเล่นเยอะเมื่อคืนโอ้โหตอนนี้อยู่ที่ Sky Gallery ที่วิ่งวิ่ง พอเด็กพอเล่นเยอะกลางคืนก็จะละเมอเยอะเมื่อคืนร้องไห้จะเป็นจะตายคือละเมออะไรก็ไม่รู้ปลุกก็ไม่ตื่น แม่ต้อง เอาขึ้นไปเขาเรียกอะไรไปพาดบ่าแล้วก็เดินรอบห้อง ตอนประมาณตีสาม
โอ้โห
เก่งมากเลย น่ะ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 ยืนเนี่ยยืนยืนให้ถึงเนี่ยไม่ยืนยืน
นี่ไงลุงเล่ยังยืนได้เลยครับ
นี่ไงยืนเนี่ย ยืนเนี่ย
แม่
ฮะ
เดี๋ยวจะย้ายไปลงสระสระกลางสระกลาง
สระใหญ่
ได้ข่าวว่ามีสไลเดอร์
yes เราจะไปพาโพไปเล่นสไลเดอร์
ก่อนไปจะเติมไหมปากเนี่ย
เราจะไป แว่นไม่แดง
ได้ข่าวว่าช่วงนี้แม่กำลังซุ่มทำซิงเกิลใหม่
ใช่
เออเออ
มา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 เป็นเคยจัน
อ๋อ
กินทุเรียนทุกวัน คนสวยหรือเปล่า
แม่เดี๋ยวเดี๋ยวแม่แม่แม่ไปแต่งก่อนสู้เขาไม่ได้เลยนะแม่ไปแต่งก่อน
เดี๋ยวแม่มาปุ๊บแม่ลงลงเลย แม่จะไม่ไม่อวดหุ่น พุงน้อยๆ
จะพาพี่โพไปไหน
ไปสไลเดอร์ครับผม
อ่า เดี๋ยวเดี๋ยวพ่อพ่อใจเย็นใจเย็นพ่อพ่อเดี๋ยวลุงลงไปข้างล่างก่อนนะ โอ้
Yeah, you like that?
หนุกไหมฮะพี่โพ โพบอกอะไร อะไรไวๆ
เฮ้ยสนุกดีนะ
เดี๋ยวพี่โพ คลานทำไมอะลูก โอ้โอ โอ้โอ อ่ะสองสาวนะจ๋า หลานหาตั้งแต่เช้าเลย อะไรอ๋อทำไม
อยู่นี่
อยู่นี่ นี่คือสองสาวที่ตื่นสาย
ตื่นตั้งแต่เช้าแล้วลุง
หรอลุงเห็นหลายรอบแล้วไอ้คนตื่นสายๆก็จะบอกว่าจริงๆตื่นก่อนแล้วตายจะรอดปะวะ
น้าจ๋าหรือว่าชาย
เออน้าจ๋าเนี่ยแหละ
พร้อมนะครับพ่อ two three go
แม่ว่ายน้ำไม่เป็น เฮ้ยเดี๋ยวนี่มันไม่มีคนถ่ายภาพนิ่งเลย นี่เขาจะมีช็อตพิเศษเดี๋ยวดูนะ
ไหนไหนนี่คือพยายามจะทำอะไรกันนะแม่ถ่ายรูป
ถ่ายจากตรงนี้มาตรงนี้มันเป็นกระจกเป็น signature ของเขาที่
อ๋อ
ต้องดำลง
โอ้โหเพื่อช็อตนี้เลยเหรอ
ไป one two three
เดี๋ยวก่อน
แบบตามมากอีกทีที
อยู่ไม่ค้างอ่ะค้างอยู่ มาละ
ไปกินข้าวดีกว่า
นี่คือแอลหัว
แอลหัว หัวไม่สนใจด้วย
ครั้งสุดท้ายที่มา
พัทยาเหนือนะที่เราอยู่ตรงนี้โอ้โหบอกเลย มีสิบห้าปี
เปลี่ยนไปเยอะไหม
เยอะมากสะอาดสะอ้านแล้วก็จัดแบบทุกอย่างแบบ เป็นที่เป็นทางเป็นระเบียบแล้วนี่มี lifeguard ด้วยนึกว่าอยู่ฮาวายคืออันนี้น่าจะเป็นภาพที่ใกล้เคียงกับพัทยาในความทรงจำของเราเมื่อสักสิบยี่สิบปีที่แล้วเท่าที่เราจำได้ถ้าเกิดไปทางจอมเทียนทางนาจอมเทียนนี่ โอ้อีกโลกหนึ่งละแต่บอกเลยว่าสวยงามหาดดูกว้างขึ้นอาจจะเป็นเพราะว่าจัดทุกอย่างเป็นระเบียบเรียบร้อย นี่แล้วชอบมากเดี๋ยวช่วยพี่เขาหน่อยดีกว่า
เออเออเออ
เรื่องของยางครับ
สวัสดี
สวัสดีครับ เอาอย่างไรเอาเป็ดใช่ไหม โอเคเอาเป็ดหนึ่งตัวเท่าไหร่ครับ
ร้อยห้าสิบบาท
ขออนุญาตถ่ายนะครับ
เป็นครับขอบคุณครับ Baby
อ่าถ่ายรูปถ่ายรูป แม่ฮะ วันนี้ชุดแม่ไฟลุกมากเลย
ลุงก็อย่าแซวอย่าหาแซวสิ นานๆจะลงแบบลงรูปแล้วแบบกระแสดี
ไหนๆเอารูปมาดูหน่อยสิ
ไอจี ของพ่อดิลงแว็บเดียวเองอ่ะ
ไหนไหนไหนพ่อพ่อพ่อลงอะไรไป
อืม
ลงอะไร
แค่ลงเขาลงนี้
ถ้าถึงแสนนะ ถ้าถึงแสนนะ มีรางวัล
นี่ ตอนนี้อะไรลงครับพ่อ
อันนี้คือเป็น mussel white wine แล้วก็มี pork liver คือตับหมูกับกับ
โอ้โห
mashed potato
อืม
คือที่นี่จะเป็นอารมณ์แบบว่า very home cooked Italian
อืม
แล้วแบบว่าที่นี่จะมีเนื้อมีอะไรมีตู้แช่เนื้อมีตู้อะไรเงี้ยของเขาเองทำ sausage เองอะไรเอง และที่สำคัญคือเขาแบบว่าฟาร์มเหมือน
อืม
farm to table เนอะที่เนี่ย
หนูกินอะไรอ่ะแม่ลูกกินอะไรอ่ะ
รอ
อันน่าโหโพ up level มากเลยลูกเอ้ย พ่ออันนี้อะไรเอ่ยพ่อ
อันนี้คือนกกระทา
ถ้าอยู่ในแบบอาหารไทยคงน่าจะจับผัดเผ็ด
ต้องต้องเป็นผัดเผ็ด
ต้องเป็นผัดเผ็ดโอ้โห
ชอบของโปรดเขาค่ะคาโบนาร่า
คาโบนาร่าเดี๋ยวนี้เขาใช้ใช้ชงใช้ช้อนอะไรเองได้แล้วเหรอแม่
โอ้ยเขากินเองเป็นหมดตั้งนานแล้วขึ้นอยู่ว่าจะทำหรือไม่ทำแต่ตั้งแต่ไปโรงเรียนเนี่ยสิ่งที่เห็นในพัฒนาการของเขาเลยก็คือ คือโพจะขอกินเองตลอด
อืม
เหมือนที่บอกไงว่าอยู่โรงเรียนไปขอข้าวครูเพิ่ม
อืมปกติเวลาไปโรงเรียนเนี่ยเขาก็มีข้าวกลางวัน
อืม
ใช่
ให้
บอกว่าโพไม่อิ่มขอเติมได้ไหม
เออเวลาหนูกินหนูก็กินแบบ
อืม
จริงจังนะหนูนะ
ใช่ เขาอย่างเงี้ยค่ะหิวเขาก็กินกินเสร็จเขาก็ พอละฉันไม่นั่งต่อละฉันจะไปวิ่งละ
อืม อันนี้อะไรครับพ่อ
อันนี้คือหมูป่า
เอาเลย
roast ครับอบกับอ่า spinach
อืม
อืมเอาละ
และแน่นอนพิซซ่า
ให้นาง
มีหน้าอะไรบ้างครับ
ให้นางกินไปด้วยเลย
อันนี้มีเอ่อเป็นอันนี้เขาทำเองหมดเลยนะ homemade prosciutto พวกแฮม dry aged แม้แต่ซาลามี่เขาก็ทำเองที่นี่
ไหนทำไมวันวันนี้น้าจ๋าไม่สดใสเลยอ่ะ
อยู่นี่
โพโพเล่นมุกแบบขาแว่นจิ้มตาให้ลุงดูหน่อยแล้ว
อ่ะค่ะแว่นจิ้มตาทำไงค่ะแว่นจิ้มตา
รีวิวแบบยูทูบเบอร์แม่ต้องฝึกเป็นยูทูบเบอร์รู้ไหม
เอาแบบยูทูบเบอร์
เอาแบบสวัสดีชาวโซเชียล
สวัสดีค่ะสาว สวัสดีค่ะสาวอ้อยเดี๋ยว สวัสดีค่ะสาว เฮ้ยอะไรเนี่ย สวัสดีค่ะชาวโซ
สวัสดีค่ะชาวโซเชียล
สวัสดีค่ะชาวโซเชียลดูหน้าลูก
ดูลูกดูลูกมอง มองแรงมองแรง
สวัสดีค่ะชาวโซเชียลทั้งหลายนะคะวันนี้นะคะเราจะมารีวิวนะคะเขาเรียกว่า Parma ham นะคะ
หมับเขาให้
อืม รู้ไหมว่า Parma ham อันนี้มีดียังไงมีดีตรงที่
อืม
สไลด์มือ อ๋อ
สัปดาห์หน้า
โอ้โหแม่เอ้ย เฮ้ยอะไรอะพี่โพ
Uh, look, a lot of shark stuff. You don't come this way.
อันนี้เปลือกหอยครับพี่โพ
เปลือกหอย
เปลือกหอย
ไม่เอา
ไม่เอาเนาะไปหาดาดาไปพี่โพเขาจะเป็นรักโลกเก็บขยะ ทั้งหาดครับ
นี่เป็นครั้งแรกที่พาเขามาตั้งแต่เขาเกิดมาเลยนะปกติเข้าแต่สวน นี่เราจะมาแบบว่าเปิดโลก
Take another puff, puff.